ส่วนผสมในการหมักไก่ก็จะมีพริกไทย รสดีหมู เกลือ ซอสหอยนางรมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Konbang studio กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกสูตรไก่ทอดซอสหวานกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็จะใส่ผงปรุงรส1/4ช้อนโต๊ะนะฮะ ขั้นตอนที่ 2 ก็จะใส่เกลือนะฮะ เกลือเล็กน้อยนะฮะ ขั้นตอนที่ 3 ก็จะใส่ซอสหอยนางรมนะครับ 1ช้อนเลยนะฮะ เพื่อความเข้มข้นนะครับ แล้วเราก็จะทำการใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตามสไตล์บ้านๆของเราเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องทิ้งไว้นะครับ ขั้นตอนที่ 4 ก็จะใส่พริกไทยตามใจชอบนะครับ หลังจากคลุกเคล้ากันนะครับ แล้วเราก็จะใส่แป้งทอดกรอบนะครับ 1ถ้วยนะครับ 1ถ้วย ครึ่งถ้วยน้ำจิ้มนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ส่วนผสมในการทำซอสก็คือน้ำตาลปี๊บที่ละลายน้ำแล้วกับ
รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับ
น้ำมะนาวนะครับ
แล้วก็ใส่ไก่ลงไปทอดนะครับ เราก็จะต้องกลับไก่เพื่อให้มันสุกทั้งน่องนะครับ เพื่อที่จะได้รสชาติที่แบบกรอบอร่อยนะครับ เราก็จะต้องรอให้แบบไก่ทอดมันเหลืองเหลืองก่อนนะครับ ออกเหลืองๆส้มๆก่อนนะ เราก็จะได้ไก่ที่สีเหลืองกรอบนอกนุ่มในนะครับ ขั้นตอนต่อไปไปทำซอสกันเลยนะครับ แล้วเราก็จะเอาน้ำตาลปี๊บที่ละลายน้ำนะแล้วมาใส่นะครับ กับมะนาวนะครับ มาใส่ประมาณ1กลีบนะครับ นี่คือน้ำจิ้มของเรานะครับ แล้วเราก็จะเอาไก่มาคลุกกับซอสนะครับ ซอสหวานของเรานั่นเองนะครับ โอ้ น่ากินมากครับ มาคลุกๆกันให้ทั่วนะครับ เพื่อให้รสชาติมันเข้าถึงเนื้อนะครับ ของซอสหวานของมันนะครับ